สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ขอแนะนำเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประเทศ switzerland นะคะ คือ Herisau คือบ้านที่ Madam Kapi Tanner อาศัยอยู่นะคะ เราอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 18 ปีนะคะ ที่เห็นนี้นะคะเป็นวงเวียนกลางใจกลางของเมืองนี้นะคะ คือเมือง Herisau เดี๋ยวพาชมนะคะ ตรงนี้ก็คือสถานที่ราชการนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าร้อนค่ะ ดอกทิวลิปก็กำลังงามเชียวค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาได้รับชมเมือง Herisau อยู่จังหวัดอัปเพนเซนเอาส์โลเดนกัน ตรงนี้นะคะ ทุกๆวันเสาร์ในหน้าร้อนนะคะ จะมีตลาดนัดผักผลไม้ค่ะ ของคนในตำบลนี้นะคะ ภูมิอากาศหรือภูมิประเทศของ Herisau ก็จะเป็นภูเขาเนินเขาหุบเขาเป็นส่วนใหญ่นะคะ อาชีพของประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวนา เราจะเรียกชาวนาไหมคะเพื่อนๆจ๋า ก็คือทำเกษตรกรรมนะคะ คือเลี้ยงสัตว์ สัตว์เลี้ยงก็จะมี ส่วนมากจะเลี้ยงวัวค่ะ เลี้ยงวัวแพะแกะไก่ เป็นอาชีพนะคะ แล้วก็จะปลูกผักในหน้าร้อน บางคนก็จะปลูกผลไม้นะคะ ก็จะมีพวกแอปเปิ้ล พวกลูกพรุน เปียเน่ เปียเน่ประเทศไทยเขาเรียกลูกอะไร จะมีหลายชนิดนะคะ ลูกเชอรี่ก็มีนะคะ แล้วดอกไม้ตอนหน้าร้อนนี่ก็จะมี สวยๆงามๆนะคะ แต่เราไม่ได้ปลูกเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ปลูกใส่กระถางนะคะ ส่วนมากเราจะปลูกตามสวนตามหน้าบ้านนะคะ เมือง Herisau ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะ แต่เรามีประเพณีโบราณหลายประเพณีนะคะ ก็มีหลายอย่างที่เราพาเพื่อนๆชมกันนะคะ โบสถ์ที่เห็นนี่ก็คือโบสถ์โปรเตสแตนต์นะคะ ก็อยู่ใจกลางเลยนะคะ ใจกลางเมืองเลย แล้ววัฒนธรรมการสร้างบ้านก็จะสังเกตได้ที่หน้าต่างนะคะ หน้าต่างบ้านก็จะไม่ค่อยเหมือนใครที่ Herisau นี่นะคะ จะมีลวดลายต่างๆนานากันไป เป็นเอกลักษณ์ของHerisau เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่นะคะ เห็นหน้าลายหน้าต่างไหมคะ แต่ละหลังก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ลายหน้าต่าง แหมคนชอบดอกไม้นะคะ ก็จะพยายามหาถ่ายดอกไม้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่าถือสาคนบ้าดอกไม้นะคะ นี่ก็เป็นข้างๆของ อบมาดนะคะ ชื่อของตรงตลาดนัดชื่ออบมาดนะคะ เขาก็จะปลูกแอบไว้ข้างๆตรงนี้ สวยค่ะสวย อยากให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยของHerisauกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ประมาณวันที่ 20 มิถุนาก็จะมีการประกวดวัวนะคะ ประกวดวัวที่จะใช้ทำพันธุ์ แล้วก็ประกวดวัวแข็งแรง แล้วก็ขายน้ำเชื้อวัวด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ที่จังหวัดของ เรานี่ก็จะทำ ผลิตภัณฑ์จากนมวัวนะคะ ก็มาทำชีสนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกแคเซ่ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ตรงนี้ก็ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่ทำงานของอำเภอ พวกทะเบียนราษฎร์พวก นี่แหละค่ะ มีอะไรเราก็มาติดต่อกับอำเภอนะคะ ทางอำเภอภาษา เยอรมันก็จะเรียก Gemeindehaus นะคะ Gemeindehaus นะคะ ทางอำเภอของเราก็จะอยู่ใกล้กับ ไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ ทางตรงนี้ก็เป็นทางที่ ป้ามาดามนะขึ้นไปทำงานนะคะ ที่เราเห็นไกลๆนั่นก็ ใหญ่ๆนั่นก็คือไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆชมชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ว่าการ ไปรษณีย์ก็จะเรียกว่าโพสต์นะคะ โพสต์ก็จะเป็นทั้งธนาคารด้วยนะคะ รับส่งจดหมาย ต่างๆนะคะ ก็จะพามาดูมี ร้านค้าต่างๆนานานะคะ ร้านขาย เครื่องสำอางธนาคาร ร้านขายรองเท้านะคะ ให้เพื่อนได้ชมกันว่ามันมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ พอได้ทำได้ขายกันนะคะ เหมือนก็อยู่อย่างพอเพียงนะคะ ตำบลนี้ ตรงนั้นก็ห้างสรรพสินค้านะคะ ชื่อว่าโคฟ ก็จะมีอยู่2ห้างนะคะ ที่Herisauก็จะมีมิโกรกับโคฟนะคะ แล้วเราก็จะมีโรงเรียนโรงพยาบาล ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะคะ อันที่เราเห็นไปที่แล้วนั่นเป็นโปรเตสแตนต์ อันนี้ก็จะเป็นคาทอลิกนะคะ ทางนี้ ทางHerisauนี่จะมี2โบสถ์นะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะมี ป่าช้าอีกที่หนึ่ง ที่ไว้สำหรับ ทำ พิธีทางศาสนานะคะ เห็นตรงไปนี่ก็คือสถานีรถไฟHerisauนะคะ ทางสถานีรถไฟก็จะมีทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสนะคะ แล้วก็รถ PostAuto ทำไมถึงเรียก PostAuto ก็คือรถ โพสต์สัญลักษณ์ของโพสต์ที่รับส่งจดหมายเนี่ยนะคะ จะเป็นคันสีเหลืองวิ่ง เมืองต่อเมืองนะคะ จะวิ่ง ชั่วโมงละ1คันนะคะ รถไฟก็จะวิ่ง จากอำเภอนี้ไปอำเภอนั้น หรือว่าจาก อำเภอนี้ไปจังหวัดนั้น จังหวัดนี้ หรือว่าทั่วสวิตนะคะ ตรงนี้ที่เราให้เพื่อนๆชมก็คือ จะเรียกอะไรอ่างน้ำเนาะ อ่างน้ำในหน้าร้อน เขาก็จะทำความสะอาดไว้เลยนะคะ พอหน้าร้อนเขาจะเปิดน้ำ น้ำนี่เป็นน้ำสาธารณะ ใครจะมาดื่มมากินก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า จะเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้ สัตว์เลี้ยง เช่นหมานะคะ เวลาเราจูงหมามา หมามันหิวน้ำก็เอาน้ำที่นี่ให้หมาดื่มได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็คนเดินเหนื่อยๆมาก็ แวะมาดื่มน้ำตรงนี้ได้เลย น้ำฟรีนะคะ สะอาดด้วย นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ